กล้วยมีรูปร่างลักษณะเป็นสีเหลืองนะคะเด็กๆ มีทั้งเป็นผล มีทั้งเป็นหวีนะคะ แต่กล้วยส่วนใหญ่นะคะ เวลาที่ดิบๆ ผลดิบนะคะ จะเป็นสีเขียวนะคะ พอเริ่มสุกกล้วยก็จะเป็นสีเหลืองนะคะเด็กๆ กล้วยมีหลายชนิดนะคะ มีหลายชื่อนะคะ แต่ละชื่อแต่ละชนิดจะมีรูปร่างลักษณะที่แตกต่างกันไปนะคะ กล้วยอย่างแรกคือกล้วยไข่ค่ะเด็กๆ กล้วยไข่เป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดกำแพงเพชรนะคะ กล้วยน้ำว้าค่ะ กล้วยเล็บมือนางค่ะ กล้วยหักมุกค่ะ กล้วยตานีค่ะ และก็กล้วยหอมค่ะ กล้วยร้อยหวีค่ะ กล้วยที่เป็นไม้ประดับเช่น กล้วยด่างนะคะเด็กๆ นี่คือรูปร่างลักษณะของกล้วยแต่ละชนิดค่ะเด็กๆ
ค่ะเด็กๆ มาเรียนรู้ส่วนประกอบของต้นกล้วยกันนะคะ เรามาดูกันเลยค่ะ ส่วนประกอบที่1นะคะเด็กๆ ใบกล้วยค่ะ ส่วนประกอบที่2นะคะ ก้านกล้วยค่ะ ส่วนประกอบที่3นะคะ ผลของกล้วยค่ะ ส่วนประกอบที่4นะคะ ปลีกล้วยค่ะ ส่วนประกอบที่5นะคะ ทั้งหมดนี้เรียกว่าเครือกล้วยนั่นเองนะคะเด็กๆ เด็กๆอยากรู้ไหมว่า ต้นกล้วยอยู่ตรงไหนคะ ต้นกล้วยอยู่ตรงนี้ค่ะ นี่คือต้นกล้วยค่ะ อันนี้คือหน่อกล้วยค่ะ และใต้ดินนะคะ ก็จะเป็นส่วนของรากและเหง้าของต้นกล้วยนั่นเองนะคะ และข้างๆลำต้นใหญ่ก็จะมีหน่อกล้วยหน่อเล็กๆนะคะ เพื่อให้เรานำหน่อกล้วยนี้นะคะ ไปขยายพันธุ์นั่นเองค่ะเด็กๆ ค่ะเด็กๆ เรามาเรียนรู้เกี่ยวกับการเจริญเติบโตของต้นกล้วยกันนะคะ เด็กๆรู้ไหมคะว่าเราจะนำส่วนไหนของต้นกล้วยไปขยายพันธุ์ได้บ้างคะ เรามาดูกันเลยค่ะ วันนี้ครูจินจะพาไปดูการเจริญเติบโตของต้นกล้วยนะคะ เราจะใช้หน่อของต้นกล้วยนะคะ ไปปลูกลงในดินนะคะ การปลูกก็จะมีด้วยกัน4ระยะนะคะ ระยะที่1ก็คือ ให้นำหน่อไปปลูกลงในดินนะคะ ระยะที่2ค่ะ ใบของต้นกล้วยก็จะเริ่มแตกจากหน่อขึ้นมานะคะ และก็มีรากนะคะ ระยะที่3กล้วยก็จะเริ่มมีปลีนะคะ แล้วก็มีใบที่สมบูรณ์เยอะกว่าเดิมนะคะ ส่วนระยะที่4นะคะ ปลีก็จะกลายเป็นผลนะคะ แล้วก็มีหน่อข้างๆค่ะ เป็นระยะสุดท้ายนะคะเด็กๆ
อาหารที่ทำมาจากกล้วยนะคะ ได้แก่ แกงหยวกกล้วย ยำหัวปลี กล้วยปาน กล้วยบวชชี ข้าวต้มมัด ไอศครีมรสกล้วย โรตีไส้กล้วย เค้กกล้วยหอม ค่ะเด็กๆ
ของกล้วยนะคะ ส่วนที่1นะคะ ส่วนผลค่ะ กล้วยนะคะเป็นผลไม้ที่ทานง่ายนะคะทำให้เด็กๆมีระบบขับถ่ายที่ดีขึ้นนะคะ ค่ะ ส่วนที่2นะคะ ส่วนใบค่ะ หรือที่เรียกว่าใบตองนะคะนำมาห่อขนมและทำเป็นถาดใส่อาหารได้ค่ะ ส่วนที่3นะคะ หัวปลีค่ะทำเป็นอาหารได้นะคะ เช่นยำหัวปลีค่ะ ส่วนที่4นะคะ ส่วนลำต้นนะคะทำเป็นฐานกระทงค่ะ แกงหยวกกล้วยค่ะ และที่สำคัญนะคะ สามารถนำมาเลี้ยงสัตว์ได้ค่ะ
ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ กิจกรรมที่คุณครูนำมาให้เด็กๆดูในวันนี้เป็นไงบ้างคะ สนุกไหมคะ
ถ้าสนุกแล้วก็อย่าลืมไปทบทวนเกี่ยวกับเรื่องกล้วยๆนะคะสำหรับวันนี้กิจกรรมของครูแยมครูจินครูเจและครูเจลิมีเพียงเท่านี้นะคะเด็กๆบ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ